หลุมดูดหลุมดูดหลุมดูด
สี่สองสี่สอง
กูชอบทายเฟิร์
เหี้ย What the fuck
ถูกใจเอาตังค์ไป เอาตังค์ไป
What the fuck อย่างเท่นี่
ไอ้เหี้ย โคตรปั่นเลยแบบ
แค่ตัวละครเอาฮะเดี๋ยวไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหนักเรื่องเรื่องแมปอันนี้อันนี้แค่ตัวละครอยู่ใช่ไหม
The
ไอ้เหี้ย
ดูท่าเขาติดใจท่าเต้นเขา
น้ำตาน้ำตาไหลเลยไอ้สัส ตะหวานแล้วปะ กูว่ากูได้แล้วปะ intro intro ใหม่ตัวเปิดคลิปกูท่านี้เลย พอกู dance ปุ๊บกูเหมือนเป็นแบบพิการอะไรไอ้เหี้ย
สอง
กูทำอะไร ตีลังกากลับหลังเฮ้อ
ไอ้ยา เล่นหลุยอ่ะ
โหมดต่อสู้ เหี้ยไม่หัวโล้นละ เป็นมะเร็งเหรอ
The fuck
ทำไมคุณปู่หัวโล้นล่ะ
อืม
เอาฮาหมดเอาฮา
ทำไมได้อยู่บนหัว ทำไมเสาอยู่บนหัว
ที่ทำเกมนี้
หมดเอาฮา
The fuck แล้ว
ทำไมมีเสาอยู่บนหัว
นั่นคือท่านโจกุลนี่แหละ
แล้วมีกูอยู่ข้างๆไอ้ยเราเป็นด้ากูดิ
ท่านโจกุล
บริษัทเลี้ยง
ก็เหมือนท่านโจกุนอยู่นะ
ยิ้มยิ้มกระยิ้มกระชากใจซะด้วยไอ้เหี้ย เอ้ย
เหมือนจริง
มึงเข้ามามึงก็หาแล้ว
What the fuck
มันคือการบุกคาบุกิโจยังไงล่ะ ขึ้นมา นี่ปืนใหญ่ในโลกสตองใส่โคเจอาร์มสตองหรือเปล่านะ
อันนี้มันห้ามไปเหรอ ไม่กดคุยได้ไง อะไรวะ
เออมันบอก แต่มันซึระนี่นะมันบอกมันไม่ใช่ซึระ
ไม่ ไม่มี
มันบอกมันคือจอห์นสมิธตั้งหากไอ้เธอคือวิลสมิธไอ้ ตบมุกนะ
เดี๋ยวท่านโจกุนเนี่ยนะ เดี๋ยวขี้ใครเนี่ย
ไหน
ไอ้ไอ้นี่นี่หว่า
เอากินหยิบได้ด้วย อ้าว หา
อ้าวขี้ใครมาวาง
หยิบที่ได้ด้วยเหมือนเดิมเลย มันมันมันไม่มีให้เลือกตัวหรอวะ ออต้า
อยู่ในอยู่ในร้านเปล่า
นี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
เดี๋ยวเนี่ยอันนี้คุณกินทำอะไรอะ <chuckles> อ่า
เอ๊ะ
นี่อันนี้เหรอ มันพังวะเนี่ย ฮะ
ฮะ
หรือบนบนบ้านวะอยู่บนบ้านเปล่านี่เปล่า
นี่กูได้แล้วดิ
ฮะ
กูกำลังกูกำลังเลือกอยู่นี่ไงล่ะ ตัวละครของฉัน
ไหน
เฮ้ยสวัสดีพ่อหนุ่ม
ไปเลือกตรงนู้นเหรอ
นี่นี่นี่อ้าวมึงกดนี่ยังอ่ะ มึงกดมึงกดที่เสาก่อนดิกดที่เสาเนี่ย
ไหน ที่เสาเหรอ
เออแล้วตัวละครจะขึ้นมา มึงต้องเอาเมาส์แบบ นั่นน่ะค่อยๆหามันให้มันให้มันขึ้นเป็นกรอบสี่เหลี่ยม
อ่า
แล้วก็กด
โอ้โหโอ้โห
อย่างเยอะ รอสามเฮ้ยแล้วใคร เฟิร์ส
สักพักเลยล่ะ
เฟิร์สเฟิร์สมาดูไหนดิ
นานมาก วันนี้เน็ตไม่เอื้ออำนวยจริงว่ะ
เดี๋ยว กูจะเป็นใครดีวะ ดูก่อน
เอาละไง
<chuckles> โอ้โหอันนี้มีแต่ตัวดีๆนี่ไอ้นี่ไข่วะ อ๋อไอ้นั่นด้วยวะ
กู
เดี๋ยวเสื้อหายไปไหน
ตัวตัวนี้ตัวฮาคอนหาย
มีไอ้นั่นไหม ลองหาไอ้เครื่องปลาสระอึดิ
ไม่รู้
เอฟเลยคังกุระ
เฮ้ย เฮ้ยเฟิร์สมุกนี้ต้องเล่นแล้ววะเนี่ยตรงเนี้ย
มุกอะไรวะ
เดี๋ยว
ไม่หาไอ้เครื่องฟ้าสระอือที่มี
เอ้าเมื่อกี้มันในนี่อ๋ออยู่ตรงนู้นไม่เหรอ
อะไรสักอย่างนั่นปะ
นี่มันดึงได้เหรอ
ลองดึงดูสิ
อ้าว
มีที่แทงก็มีขี้ออกมาด้วย
ใช่เหรอ
มึงเห็นที่ปลายดาบไหมล่ะ
ขี้เหรอ ใช่เหรอ ใครออกแบบวะ เดี๋ยวมันกดม้วนหมุนยังไง
หมุนไม่ได้ มันเราไม่ได้เล่น วี อาร์ ไงถ้าเล่น วี อาร์ มันจะหมุนได้
นี่ไงใช่ไหมเนี่ย
นี่ จิ้มตูดจิ้มหน้าจิ้ม หน้าแกจิ้มหน้าแกยังไงนะซากุระ
What the fuck What the fuck
จะว่าเก็บไว้ในตูดของคุณกินเหมือนเดิมดีกว่า
สดาฮารุอ่ะ
เอาวะ
โอ้มาละ
เออเฮ้ยไปหาสาวไปหาสาว
เออ มันไม่มีสดาฮารุหรอวะข้างนอกอ่ะ
ก็เราเวทวี เจ้าหนูรับไปสิ โตหรือยังอ่ะข้างหลัง
อ๋ออยู่นี่นะ ไอ้ขี้
นี่ดีดีกว่าอันนี้ดีกว่า
แพทริออตเหรอ ไหนจะขี้ไหนจะแพทริออตเอาเอาเอาเลือกเอาสักอย่างหนึ่ง
เอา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 
แพทริออตจริงด้วยวะ ใครมันเอาแพทริออตมาใช้
ได้กดเลิกกดเลิกตัวละครตะกี้เดี๋ยวเดี๋ยว อวตาร
ไหนอ๋อ
ไอ้เหี้ยชีชีถือแพนติออน
มี
ไอ้เหี้ยแบบเหมือนเด็กอ่ะเหมือนเด็กถือแล้วก็มันคืออะไรนะแบบไอ้ที่เล่นปอกแปกอ่ะไอ้ที่ปอกแปก
ไอ้กระจกอยู่ไหนวะกระจกเปิดไหนเนี่ย
ไอ้โคตรน่ารักเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยว
กูอยากดู
เดี๋ยวกดตะกี้กด
กูอยากดู
กดตะกี้กดตะกี้กดตะกี้
ไหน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 
เดี๋ยวเดี๋ยว อีอีเล่นปอกแปกเหมือนมางานเทศกาลเอ้ยเอามาเอาคู่
เดี๋ยวเราขอวางไว้ก่อน
อลิซา อลิซาเบธมา
จับยากจับเย็นจังวะ
เอาถ้าจะลง
เออ
YouTube กูต้องเซ็นเซอร์ไหมเนี่ย เซ็นเซอร์อุปกรณ์
แพทเทียม เย้เย้เย้
เอ้
เย
สาวสน้ใจดึงดาบเอ็กคาลิเบอร์ป่ะ
ไหนวะ
ดึงดาบเอ็กคาลิเบอร์
ไหนอะ
เนี่ยทำกูเนี่ยไอ้เงี้ย ซ้ายข้างหลังข้างหลังมึง
มึงอยู่ไหนวะ โอเค เย้
ดาบเอ็กคาลิเบอร์ยังไงล่ะ
ดึงได้
เราดึงดาบไป แล้วมึงดูที่ปลายดาบ
ดำมาเชียว เอาไว้ที่เดิม ต่อไว้ที่เดิมกัน ไม่เนียน
อลิซาเบธอันนี้ดีกว่า
โอเค
อลิซาเบธอีก
อลิซาเบธนักเก้า
อลิซาเบธไอ้นี่ The Movie ใช่ปะ อืม ปืนใหญ่ดีโออาร์สตองไซโคเจ็ดอาร์สตอง
ได้เหรอขึ้นได้ใช่ไหม
นี่ไง ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เราต้องเข้าไปดูด้านในกัน อย่า นี่อะไร
ครัว ห้องครัวห้องครัว
เอานี่ไง อายะเหมือนเป๊ะ หรือว่าทำดี
ร้อนร้อน
ขโมยขโมยขโมย
วางไว้สิ
ขโมยขโมย เอาไป
นาฬิกาปลุกเหรอ
เดี๋ยว
ดำปื้ดเลย
นี่มัน
อืม
ปืนใหญ่ดีโอสตองไซโคเจอาร์สตองไม่ใช่เหรอเล่นของยาวกันนะ
แกก็มาด้วยเลย
คุณคาสึระ
โอ้ นี่มันปืนใหญ่นีโออาร์มสตรองไซโคลนเจ็ตอาร์มสตรองไม่ใช่เหรอ
อืม
เล่นของยากเหมือนกันนะ
แล้วทำไมรู้จักด้วยเนี่ย
มีอีกชื่อว่าอัศนีสู้ฟัด สมัยสงครามวาแคนไม่ได้สร้างหายนะ เพลิงเจ็ดที่วา เป็นอาวุธอเวจีชัดๆเลย
รู้สึกจะคนละเรื่องกับเมื่อกี้เลยอะ
เหวี่ยงไป
ในสงครามวอลแคนมันถูก
อะไร
เรียกว่าอะไรนะ เอาอะไรเอาเวจีเอาเวจีอะไรอย่าง อัศนีสู้ฟัด
เฮ้ยในตู้นอนได้ด้วยเหรอ
ต้นไหนวะ
ใช่เหรอ
นี่ไง
มีนิดเดียวมันมีกี่ตอน
ใช่ไหม มันเข้าไป
ฮะ
เออ
ดิเออนั่นไง
อ่าทะลุไปแล้ว
อ่ะ
คนเดียวดิคนเดียวดิเออนี่ไง
นอนตาไม่หลับด้วย แล้วมีท่านอนด้วยประเด็นอ๋อ มึงต้องสลิปตรงนี้ไว้เด็กกว่าตรงนี้ ขาทะลุประตู อิมปาจิขาได้ทะลุประตู ไอ้บิ๊กไปไหนเนี่ย
นี่ห้องใครวะ
ไม่รู้สิ
คังกุระเหรอ
ห้องเปล่าห้องเปล่า
เออห
คางุระคางุระคางูระมันนอนอยู่ในตู้ไม่ใช่เหรอ
้องคังกุระพี่
มัน
อ๋อนอก
มันนอนอยู่ใน
เดี๋ยวไอ้เหี้ยคังกุระอยู่ข้างบนไอ้สัตว์
โอ้ย
มึงดูนี่
ใช่เหรอไป
ไหนมึงอยู่ไหน
ไปกันแล้วไป
ไอ้เหี้ยมี jump scare ด้วยเหรอ
ที่ไหน เอ๊ะ
มึงอยู่ นี่นี่นี่ในห้องน้ำนี่
เอ๊ะ
โอ้ยหายไปแล้ว
อ่ะแล้วสแกนไงวะ
มึงต้องมึงต้องนั่งขี้ก่อนเดี๋ยวมันโผล่มา
นั่งดิ
เอ๊ะ เบกถือโทรศัพท์ด้วยไอ้เหี้ย
อยากเห็นแล้ว
มึงต้องนั่ง
<laughs> มีเยอะเหรอ
The fuck
อ๋อ
แบบ มีโทรศัพท์
แบทเทิลแบทเทิล
มีโทรศัพท์ด้วย แอบถ่าย ตอนไหนวะ
เนี่ย
ไหนดิ มีมั้ง
มีมีมี
มีดิ จำไม่ได้แล้ว
สู้สู้ในอวกาศหรือไงอะจำไม่ได้ น่าจะในอวกาศ
มึงดูเนี่ยนะยาน
เรียกหุ่นเรียกหุ่นยนต์หุ่นยนต์อ๋อ
บินบินด้วย
ไม่ให้พ้นด้วย
ไอ้นี่อะไรเซ็นเซอร์บวกแว่นเนี่ย
มันเซ็นเซอร์ขี้เว้ยตอนแรกมันขี้ใส่แว่นแปดบิต
อ๋อพี่เซเว่นอ๋อก็คงเอาวันนี้
เออ ดีอ่ะตอนแรกมันอยู่อย่างงี้ เดี๋ยวมันเป็นอย่างงี้
อ๋อ
เห็นไหมมันเซ็นเซอร์ด้วย
คุณคาเซคาวะ
ไม่มีเครื่องปลาสลิดนะ
อืมนั่นสิ
ที่มีอายุขัยไร้กำหนด
เดี๋ยวกูเพิ่งเห็น มันเล็งปืนยิงใครวะ <chuckles>
ยิงหัวหน้ามาแล้วแหละมีอยู่คนเดียว
ใช่เหรออยู่บนนู้นเหรอ
เราไปดูดิ
นี่ไปไหนเนี่ย
เดี๋ยว อะไรอ่ะควัน ก็อย่างงี้เหรอ
เข้าไม่ได้ ไปไม่ได้ไปไม่ได้
ธรรมดา
ไปไม่ได้
<chuckles>
อันนี้ก็กินแต่มายองเนส
<laughs> คุณกิน เนี่ยไอ้กินจังของแท้
<laughs>
โชกุนโชกุนทีละกันครับ แบบซูม
เดี๋ยวไอ้กินจัง
เอามามามา เฮ้ยผมก็ทำได้โถโชกุน เออ
โอเค
ปุ๊บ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  เมื่อกี้เห็นกางเกงในแล้วเหี้ย แล้วพวกมึงมาเต้นไอ้ตรงอุปกรณ์เลยนะ
แพทริออต ไม่ค่อยมีอะไรเลยครับ
มันคือค้อนของทอยเทพเจ้าสายฟ้ายังไงล่ะ
แพทริออต
พวกนายล่ะ
<chuckles>
ไม่ใช่เพทิออต ค้อนโยเนียต่างหาก